กลับเข้าสู่ Hello Gift ภายในบรรยากาศงาน Giffarine Expo สองพันสิบสาม ค่ะ ผู้ร่วมงานหลายท่านนอกจากจะได้ชมชิมสินค้าใหม่กันแล้ว ก็ยังได้รับความรู้ในผลิตภัณฑ์ใหม่อีกด้วย อย่างกลุ่มสินค้าที่มาแรงที่สุดในเรื่องลดน้ำหนักตอนนี้ Giffarine Eatlet ค่ะ
วันนี้นะครับก็ต้องเรียนว่า คุณหมอบอกว่าอยากให้พี่น้องชาวกิฟฟารีนและคนไทยมีสุขภาพที่ดีแล้วประเทศไทยเจริญขึ้นวิถีชีวิตเปลี่ยนแปลงไปทำอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะครับเร็วขึ้นขณะเดียวกันเมื่อทำเร็วขึ้นก็ต้องรับประทานมากขึ้นพอรับประทานมากขึ้นเนี่ยโดยทั่วๆไปแล้วการออกกำลังกายการขยับเนื้อขยับตัวก็น้อยไปด้วยพอน้อยไปปุ๊บก็ค่อยๆสะสมความ ความความท้วมขึ้นเรื่อยๆพอสะสมความท้วมขึ้นเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยสุขภาพก็จะตามมาเบาหวานความดันโรคหัวใจโรคข้อเข่าเสื่อมตามมาเรื่อยๆเมื่อตามมาก็ทำให้อุ้ยอ้ายทำให้ออกกำลังกายไม่ได้ก็เลยมีความคิดขึ้นมาว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำให้คนกิฟฟารีนเนี่ยนะครับน้ำหนักตัวน้อยลงเนี่ยก็จะทำให้ทุกๆคนดีขึ้นนอกจากความสวยจากเครื่องสำอางจากครีมบำรุงผิวแล้วจากสิ่งที่หอมๆแล้วยังต้องมีรูปร่างหน้าตารูปร่างที่ดีด้วยฉะนั้นจึงเกิดผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกขึ้นมาก็คือ Eatless ที่เป็น drink แบบนี้นะครับซึ่งขณะนี้กำลังโฆษณาอยู่นะครับกำลังโฆษณาอยู่ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นปัญหาจริงๆว่าทำยังไงอ่ะจะลดน้ำหนักทำยังไงจะลดน้ำหนักอะไรก็ดูแล้วน่ารับประทานไปหมด ทีนี้ใน Eatless ตัวนี้นะครับมีสารสำคัญตัวหนึ่งนะครับเราเรียกว่า เอส ซี เอ เอส เอ็กซ์ หรือ Hydrocitric Acid หรืออีกชื่อหนึ่งว่า Super Citrimax ตัวนี้สารสำคัญตัวนี้ถ้าเกิดจะพูดภาษาของคนกิฟฟารีนนะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นพฤกษาเคมีพฤกษาเคมีพฤกษาก็คือเกี่ยวกับพืชเคมีก็คือหมายถึงมีปฏิกิริยาเคมีจากพืชเหมือนกับกาแฟกาแฟนั้นทานลงไปแล้วตาสว่างถูกไหมตาสว่างในนั้นก็มีพฤกษาเคมีซึ่งเราเรียกว่าคาเฟอีนเราเรียกว่าคาเฟอีนเราทานคาเฟอีนเข้าไปเนี่ยขมๆหวานๆอร่อย ตาเราสว่างเรามีกำลังวังชาที่เราจะเดินในกระเทียมทานเข้าไปทำให้ลดความดันในผักหรือในผลไม้หรือในอาหารที่มาจากพืชที่มีสีเหลืองสีแดงเรามีเบต้าแคโรทีนฉะนั้นเนี่ยนะครับใน ต้องบอกว่าผลส้มแขกซึ่งเราสกัดขึ้นมาเป็นพิเศษไม่ใช่เป็นส้มแขกที่เอามาตากแดดละลายน้ำชงน้ำไม่ใช่ในนั้นมีพฤกษาเคมีตัวหนึ่งเรียกว่า hydrocitric acid หรือซูเปอร์ซิติแมกตัวนี้จะให้ปฏิกิริยาคือเมื่อทานเข้าไปแล้วทำให้อะไรต่อมีอะไรในร่างกายของเราเตรียมรับอาหารที่ทำให้เกิดพลังงานเกิดไขมันขึ้นทำให้พลังงานไขมันตรงนั้นนะครับไม่ไปเก็บไว้ถึงหน้าท้องแต่จะเก็บเอาไว้เป็นพลังงานสำรองที่ตับผมเชื่อว่าพี่น้องหลายคนรู้จักแล้วตัวการที่ทำให้เราอ้วนเนี่ยมีอยู่สองอย่างอันหนึ่งคือไขมันทานขอโทษนะครับพวกข้าวขาหมูหรือมันหมูเนี่ยทานเข้าไปปุ๊บอร่อยจะเก็บไว้หน้าท้องทันทีเป็นไขมันคาร์โบไฮเดรตคือข้าวแป้งทั้งหลายเนี่ยเข้าปากเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเหมือนข้าวเหนียวอย่างเงี้ยเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวปุ๊บมันจะหวานพอหวานปุ๊บเนี่ยลงไปปุ๊บอยู่ในท้องของเรามันจะเป็นพลังงานทำให้เราเดินไปเดินมาได้แต่ถ้าเกิดใช้ไม่หมดเมื่อไหร่มันก็จะเก็บเป็นไขมันอีกเหมือนกันแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า เรามีซูเปอร์ซิติแม็กคือตัวนี้มันจะช่วยทำให้ไขมันที่ควรจะไปเก็บไว้ที่หน้าท้องเนี่ยกลายเป็นพลังงานสำรองเก็บไว้ที่ตับทีนี้พอเราทานอีเลตตัวนี้ลงไปปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าที่ตับจะปล่อยพลังงานสำรองออกมาทำให้เราไม่ค่อยหิวเมื่อไม่ค่อยหิวทานครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของอาหารที่ทานทั้งหมดเราก็ happy ได้เห็นไหม happy ได้ก็คือมีความสุขได้เราก็มีนักวิทยาศาสตร์นักโภชนาการคิดค้นขึ้นมาว่าเราจะทำเป็นซุปหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับในหนึ่งกล่องแกะออกมาจะมีซองๆแบบนี้นะครับอยู่ทั้งหมดหกซองนะครับอยู่ทั้งหมดหกซองฉีกซองนี้ปั๊บนะครับเทลงไปในภาชนะลักษณะแบบนี้นะครับเทลงไปเหมือนกาแฟทีนวันเหมือนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปชั้นใดชั้นนั้นเอาน้ำเติมลงไปเติมลงไปนะครับอย่างเงี้ยประมาณ สามร้อยซีซีหรือเป็นถ้วยกาแฟถ้วยเมลามีนอย่างเงี้ยนะครับประมาณสองถ้วยพอเทลงไปปั๊บคนให้เข้ากันเลยนะครับมันจะเหมือนกาแฟทีนวันเลยมันจะมีความเหลวๆนะครับมันไม่ข้นแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าทิ้งเอาไว้แล้วมันเย็นเมื่อไหร่มันเย็นเมื่อไหร่มันจะเปลี่ยนตัวมันเองเนี่ยนะครับเป็นวุ้นหรือเป็นเยลลี่มันจะมีความข้นประมาณนี้เห็นไหมครับมันจะมีความข้นหรือมันมีความหนืดประมาณนี้นะครับแต่เราไม่ได้ให้รับประทานตอนข้นหรือตอนหนืดแต่ถ้าเกิดใครจะรับประทานตอนข้นหรือตอนหนืดก็ได้ตำรวจไม่จับนะอืมนะฉะนั้นวิธีที่เราบอกว่าเราอยากจะลดอยากจะลดไหม อยากไหม พูดดังๆหน่อยสิ เราอยากนะพอเลิกประชุมปุ๊บนะเลิกตรงนี้ปุ๊บก่อนเข้าห้องเดินไปที่ปากประตูเนี่ยอยากต้องไปซื้อเลยนะต้องไปซื้อเลยถ้าเกิดบอกอยากแล้วไม่ไปซื้อลดไหม ไม่ลดกล่องหนึ่งเนี่ยนะครับมีอย่างเงี้ยอยู่ทั้งหมดหกซองกล่องหนึ่งมีอย่างเงี้ยหกซองกล่องหนึ่งราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาทตกแล้วซองหนึ่งยี่สิบเก้าบาทเทลงไปในถ้วยเอาน้ำเติมลงไปพอมันข้นปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้เท่ากับโจ๊กแน่นๆอ่ะหนึ่งถ้วยฉะนั้นยี่สิบเก้าบาทไม่แพงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาทหกซองไม่แพงแล้วยังมี พี วี อีกทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด พี วี หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็หมายถึงว่าเราจะได้ผลประโยชน์ได้ราคาคนที่น้ำหนักตัวเกินอยู่แล้วรีบลดโดยด่วนเพราะท่านกำลังจะเอาโชว์รูมของท่านเนี่ยมาทาสีแต่งตัวใหม่เมื่อท่านน้ำหนักตัวลงท่านเดินไปหาใครเนี่ยคนจะถามท่านบอกไปทำอะไรมาไม่สบายเหรอถึงน้ำหนักตัวลงเออก็จะถามเราแบบนี้เปล่าดูหน้าเราสิเนี่ยมีสีอมชมพูเนี่ยนะเราเพิ่งทาอายแชโดว์เราเพิ่งทาแป้งทาอะไรของเราเราแข็งแรงเราเดินไปไหนมาไหนเรากระฉับกระเฉงเนี่ยเราขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงได้เพราะน้ำหนักตัวเราลงแล้วทำอะไรมาโทษนะทำอะไรมาถึงเป็นแบบนี้เราก็บอกว่าเราทานผลิตภัณฑ์ของ Giffarine เป็นยังไงโชว์รูมวันนี้ขายออกไหม ขายออกไหม แล้วท่านที่น้ำหนักตัวน้อยอยู่แล้วน้อยอยู่แล้วเนี่ยท่านก็เดินไปไหนมีแต่คนอิจฉาบอกว่าเออทำไมน้ำหนักตัวแบบเนี้ยอ๋อเราอยู่ Giffarine แล้ว Giffarine เนี่ยเราทานพวกนี้บ้างวันสองวันเราทานทีวันสองวันเราไปทานทีทำให้เราคุมน้ำหนักตัวได้วันนี้เรากำลังจะไปทานโต๊ะจีนงานนู่นงานนี่เราทานตัวนี้พอไปถึงที่โต๊ะจีนปุ๊บเราก็จะทานได้บ้างนะเราทานได้บ้างทำให้เราเนี่ยน้ำหนักตัวไม่ขึ้น ในนี้โทษนะในนี้ไม่มี อะไรที่มีในนี้ นะอันนี้เก็บไว้ก่อนอะไรที่มีในนี้ ในนี้ไม่มีฉะนั้นบอกว่าพอตัวนี้ไม่ทานแล้วเราทานตัวนี้ตัวเดียวได้ไหม แบบก็ได้ตำรวจไม่จับมาแต่ว่าต้องบอกบอกว่า หวังผลต่อการ เพื่อจะทำให้น้ำหนักเราลดนะครับเราทานสองตัวทานตัวนี้กับทานตัวนี้นะทีนี้ที่เมื่อสักครู่เนี่ยที่บอกว่ามีน้ำหนักแล้วก็สวยกันทุกท่านอยู่ข้างบนเนี่ยผมก็ยอมรับนะว่ารับรองว่าท่านสวยในอดีตท่านสวยแน่นอนท่านกลับไปสู่อดีตด้วยการทาน อย่างนี้นะครับทานตัวนี้ทานตัวนี้เลยนะ แบบ ขวดหนึ่งหรือสองขวดแล้วแต่น้ำหนักตัวท่านก่อนอาหารสามสิบนาทีและหลังจากสามสิบนาทีปุ๊บนะครับร่างกายปรับสภาพเตรียมรองรับอาหารที่จะเข้าไปแล้วเราก็ค่อยมาทานซุปตัวนี้นะครับทานซุปตัวนี้ก็คือประมาณหนึ่งถ้วยแบบนี้นะครับพอทานซุปตัวนี้เสร็จปุ๊บแล้วท่านค่อยไปทานอาหารตามที่ท่านชอบซึ่งท่านก็จะทานไม่เยอะละนะครับตรงนี้ก็จะหมายความว่าท่านน้ำหนักตัวจะค่อยๆน้อยลงนะครับเพราะว่าอาหารที่ท่านทานเข้าไปพลังงานท่านไม่เยอะนักแล้วท่านก็จะน้ำหนักตัวน้อยก็แบบคนน้ำหนักตัวเยอะเขาเพราะว่ามาจาก ทานเยอะน้ำหนักตัวเยอะทานน้อยน้ำหนักตัวน้อยแค่นี้เองง่ายๆไม่ได้เป็นยาอะไรที่กินลงไปแล้วไปถามบอกว่ามันจะมี yoyo effect ไหมมันจะมีอะไรไหมไม่มีไม่มีสลึมสลือไม่มีมึนไม่มีอะไรเพราะว่ามันไม่ได้เป็นอะไรมันไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นเรื่องของอาความอันตรายนะฉะนั้นตรงนี้ เอ่อท่านพี่น้องสมาชิกนะครับท่านมีความกระจ่างมีความเข้าใจมีความรู้ตรงนี้ผมก็เชื่อว่าท่านสามารถจะเอาสิ่งนี้นะครับไปอธิบายไปพูดให้กับผู้มุ่งหวังนะครับให้กับคนที่เรารักได้แล้วก็ชีวิตของคนที่เรารักรวมทั้งชีวิตของเราเนี่ยนะครับก็จะดีมีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็จะทำให้สุขภาพดีขึ้นครับก็คงปรารถนาเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องชาวกิฟฟารีนนะครับมีสุขภาพดีมีรูปร่างที่ดีนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ